สวัสดีจ้าพี่น้อง ราสเบอร์รี่ที่เก็บมาเมื่อวานจ้ะ เอาแช่แข็งเนาะจ้ะเนาะ ซื้อกระปุกมาจ้ะหรือไม่ก็เก็บจาก กระป๋องไอศครีมเนาะจ้ะเนาะไอศครีม สปาเกตตีเนาะ <laughs> จ้ะ แล้วก็ซื้อมากก็ได้จ้ะซื้อแบบนี้เนาะนี่ปิดฝาอย่างดีเลยเห็นไหมเขียนชื่อจ้ะ เนาะเอาไปแช่แข็งจ้ะเอาไว้ทำแยมกินกับโยเกิร์ต ไว้ทำเค้กได้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เอามาแนะนำพี่น้องเผื่อพี่น้องว่ามีหลายในสวนไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนาะทำแยมไว้ทำไม่ได้ทำแยมก็แช่แข็งได้จ้ะ นี่จ้ะเนาะเดี๋ยวถาดนี้เราไปกินกันจ้ะ เดี๋ยวฉันจะไปกิน ถาดนี้เนาะจ้ะเนาะกินไม่หมดก็ไม่เป็นไรเนาะกินสักครึ่งจ้ะเดี๋ยวไปกินให้ดู <laughs> จ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มากิน ราสเบอร์รี่กันจ้ะ ลูกใหญ่ๆช่ำๆจ้ะ มากินด้วยกันจ้ะ เนาะ ไม่ต้องใส่เกลือจ้ะเพราะว่า มันหวานอยู่แล้วเนาะ ราสเบอร์รี่มันมีหลายหลายพันธุ์จ้ะลูกใหญ่ลูกน้อยลูก สีเหลืองสี ช้ำๆสี แดงสีส้มเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ละพันธุ์มันก็จะมี รสชาติแบบว่าคนละแบบกันเนาะ จะมีกลิ่นหอม หอมหวานลูกช้ำๆก็มี ลูกส้มๆก็มีจ้ะนี่เนาะลูกใหญ่ๆจ้ะดู เนาะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับอยู่บ้านให้ดูแบบอากาศแห้งแล้งจ้ะ แห้งแล้ง <laughs> นี่อยู่บ้านนี่ไปเก็บมาเมื่อวาน แห้งแล้ง <laughs> จ้า มากินด้วยกันมาพี่น้อง ลูกไหนช้ำก็จะหวานหอมอร่อยจ้ะเอาลูกไหนที่ออกส้มๆสักหน่อยก็จะเปรี้ยวๆเนาะจ้ะเนาะเปรี้ยวหวานจ้ะ ฉันชอบลูกสีส้ม เปรี้ยวหวาน แล้วฉันจะกินครึ่งหนึ่งจ้ะ จ้ะว่าจะใช้นะเวลาเท่าไหร่เนาะ กินไม่นานจ้ะสัก3-4 นาทีเนาะ เนี่ย ลูก เคอเรนจากในสวนจ้ะเนาะ พวงมัน หน่อยก็เลยต้องตัดแบบนี้เอา <laughs> ให้โอลิตัดเก็บแต่วันก่อนนั้นนี่เนาะ มากินกันจ้ะ หอมหวาน เม็ดไม่ค่อยมีจ้ะ พันธุ์นี่ไม่ค่อยมีเม็ด เดี๋ยวหาลูกช้ำๆให้ดู ช้ำๆไม่มีฉันแช่แข็งหมด มันมีสองแบบพี่น้องที่เก็บมาแบบลูกใหญ่ๆกลมๆแบบนี้กับลูกแบบ ยาวๆจ้ะ เดี๋ยวฉันกินครึ่งนี่เนาะ แรงๆพี่น้องเยอรมันฝนไม่ตก วันนี้ฟ้ามืดเหมือนกับฝนจะตกฟ้าโล่งด้วย ปีนี้ไม่ได้ทำแยมจ้ะ ทำแยมสตรอเบอรี่แล้ว ฟ้าร้อง อือหือมืดตื้อเลย ทั้งนู้นมืด ทั้งนี้แดด ตกมาเนาะ สงสารต้นไม้ ลูกปิดโรงเรียนแล้วพี่น้อง โอ้ย สอบได้ สอบผ่านอยู่จ้ะ อยู่ชั้นที่9 <laughs> สอบได้ขึ้นชั้นที่9เด็กน้อยอยู่นี่ไม่มีสอบได้ที่หนึ่งที่สองนะพี่น้อง มันเป็นสิทธิของเด็กน้อยเนาะ ทุกคนจะต้อง มีสิทธิ์เทียบเท่ากัน จะเอา คะแนนเกรดของเด็กน้อยมาเปิดเผยไม่ได้จ้ะ ว่าคนนั้นได้เท่าไรคนนี้ได้เท่าไรเนาะ ก็เลยไม่มีคนได้ที่หนึ่งจ้ะ อยู่เยอรมันเด็กน้อยไม่สอบได้ที่หนึ่ง เขาไม่เอาเกรดลูก ประวัติ เด็กน้อยเนาะ ไปลงตามเฟซตาม โซเชียล พวกรูปเหมือนกันจ้ะ อันตรายเนาะ ฉันถึงไม่ค่อยเอา รูปลูกลงในเฟซเนาะ เราไม่ค่อยลงรูป ลูกกับ YouTube ก็ไม่ค่อยลง ค่ะเขาบอกว่าเขาไม่อยากลงคลิปกับเราเนาะไม่อยากถ่ายรูปกับเราอย่างนี้เราก็ไม่มีสิทธิ์บังคับเขา เด็กน้อย เด็กน้อยไม่สวัสดีเราก็ไม่มีไม่ไงล่ะไม่มีสิทธิ์ไปบังคับสวัสดีเขาเดี๋ยวนี้อะไรแบบนี้ ค่อยๆสอนให้ค่อยๆสอน เด็กน้อยอยู่นี่ถึง มายื่นมือให้ไงพี่น้อง ถ้าเขาไม่ยื่นมือให้เราเราก็อย่าไปยื่นให้เขา แบบจับมือเซฮัลโหลนะ มันต้องกินช้าๆกินไปเรื่อยๆเนาะ มารีบกินมันจะไปอร่อยตรงไหน <laughs> ช่ำๆ กล้องไม่เปะไม่ปรับแต่งพี่น้อง เสียงจริงตัวจริงจ้ะ <laughs> หวานอร่อย ลูกแบบนี้เปรี้ยวสมๆ โอเคจ้ะ กินหลายแล้ว มันกินเร็วไม่ได้เนาะ ไม่ได้บอกว่าจะกินหมด <laughs> กินหลายอยู่ มันไปครึ่งเลยเนาะตรงนี้ เกือบครึ่ง กินหมดเกือบครึ่ง ไปแล้วจ้ะ ไปหามาชิมพี่น้อง ไปเก็บเด้อตอนนี้เขามีให้เก็บ เก็บราสเบอร์รี่ เห็นเป็นกระท่อมน้อยๆแล้วก็ ติดป้ายไว้เก็บสตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่ แวะเลยจ้ะ กินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยออกจากป่า <laughs> ว่า ใครจะไปกินได้เนาะกินได้แค่นิดเดียวทันแหละ รู้จักกับกระสวน จากกระสวนลูกน้อยๆหนึ่ง มันแรงเนาะ มันแห้งแรง ไปแล้วจ้ะ